การดูหนังถือว่าเป็นกิจกรรมพักผ่อนของผู้คนทั่วไป ที่ใครต่อใครหลายคน เลือกที่จะดูผ่อนคลายกันในวันหยุด หลายต่อหลายคนก็ชอบดูหนังแต่ละประเภทต่างกันออกไป แต่ก็จะมีอยู่ประเภทหนึ่ง ที่ต่อให้อายุมากขนาดไหน หรือว่าผู้ชมวัยใด ก็ต่างชื่นชอบอยู่เสมอนั่นก็คือ หนังหุ่นยนต์ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าหนังแนวนี้เป็นหนังที่ให้ความบันเทิง ความมันกับคนดูอยู่พอสมควร หรือแม้แต่บางเรื่องก็มีองค์ประกอบเกี่ยวกับหุ่นยนต์ที่มากกว่าความสนุก แต่ใส่องค์ประกอบของจิตวิทยา และความเป็นมนุษย์เข้าไปด้วย ในวันนี้ทางสยามรัฐมูวีกับรายการ เรื่องนี้ต้องดูจะมาแนะนำ 10 หนังหุ่นยนต์ ที่ทั้งสนุกมันและครบรสไว้ดูช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ จะมีเรื่องอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลย Transformer มหาวิบัติจักรกลสังหารถล่มโลก เปิดมาที่เรื่องแรกก่อนเลยกับหุ่นยนต์ที่เราเด็กยุค 2000 ต้องรู้จักกันเป็นอย่างดี อย่างเราหุ่นยนต์ Transformer เรื่องราวของหนุ่มคนหนึ่ง แซมวิกวิกีที่ได้ไปซื้อรถมือสองมาใช้งาน แต่หารู้ไม่ว่ารถที่ตัวเองได้มานั้น แท้จริงแล้วคือหุ่นยนต์จากนอกโลก ที่ตกลงมาและอาศัยอยู่บนดาวโลกมีนามว่าบับเบิลบี และจากนั้นเหล่าพวกพ้องอย่างออโตบอทก็ได้ลงมาอย่างโลกนำโดยออปติมัสพามผู้นำของเหล่าออโตบอทเพื่อปกป้องโลกจากภัยคุกคามที่กำลังจะมาถึงของเมกาตอน ผู้นำของดิเซปติคอน วายร้ายที่จะมายึดครองโลก เรียกได้ว่าถ้าใครอยากดูความมันความบันเทิงแนะนำเลยเรื่องนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะนอกจากความสนุกที่เราจะได้รับแล้วนั้น ยังมีเรื่องราวของความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และหุ่นยนต์อีกด้วย การันตีโดยผู้กำกับอย่างไมเคิลเบย์ที่ได้รับฉายาว่าผู้กำกับระเบิดภูเขาเผากระท่อม ถึงแม้ว่าจะทำออกมาหลายภาคแล้วก็ตาม แต่ภาคที่ 1 ก็ยังคงเป็นอะไรที่สนุกและว้าวที่สุดแล้วในตอนนั้น Real Steel ศึกหุ่นเหล็กกำปั้นถล่มปัตตภีเมื่อนักมวยตกอับต้องมาฝึกหุ่นยนต์รุ่นเก่าให้แข็งแกร่ง นี่คือเรื่องราวของโลกที่เริ่มเบื่อหน่ายกับการชกมวยระหว่างมนุษย์ ทุกการแข่งขันจึงถูกเปลี่ยนจากมนุษย์เป็นหุ่นยนต์ เพื่อใช้ในการต่อสู้แทน อดีตนักมวยอย่างชาลีเคนต้องตกอับและผันตัวมาเป็นโปรโมเตอร์ชกมวยแทน โดยเขาได้นำหุ่นยนต์ที่พังแล้วมาสร้างใหม่เป็นนักมวยของเขา แต่ก็ไม่มีทีท่าว่าจะประสบความสำเร็จ จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาได้ทราบข่าวการเสียชีวิตของภรรยาเก่า และข่าวของแม็กลูกชายเพียงคนเดียวที่เขาจำเป็นต้องดูแล ซึ่งระหว่างที่อยู่ด้วยกันนั้น เคนตันและแม็กได้พบกับหุ่นรุ่นเก่าที่สภาพยังสมบูรณ์ทำให้เกิดความคิดที่จะนำหุ่นตัวนี้ขึ้นมาเป็นเจ้าแห่งการชกมวยให้ได้ถือว่าเป็นหนังที่มีการผสมผสานระหว่างไซไฟและแอคชั่นรวมถึงดราม่าจากพัฒนาการความสัมพันธ์ของแม็กและเคนตันที่มีหลากหลายอารมณ์น่าประทับใจและน่าตื่นเต้นทั้งเรื่องที่บอกได้เลยว่าใครเคยดูในตอนนั้นต่างพูดเป็นเสียงเดียวกัน ว่ามันโคตรสนุกจนอยากให้ทำภาคต่อ วออีหุ่นจิ๋วหัวใจเกินร้อย มาต่อกันที่ในส่วนของแอนิเมชันกันบ้าง เชื่อว่าหลายคนเคยดู และอาจจะเคยผ่านตาสำหรับเจ้าหุ่นตัวจิ๋วนี้อย่างวอลอี เรื่องราวของหุ่นยนต์กำจัดขยะที่เรียกกันว่าวอลอีโดยเป็นหุ่นยนต์ที่ถูกทิ้งให้อยู่บนโลกร้าง ที่เต็มไปด้วยขยะเป็นเวลานานกว่า 700 ปี ที่ภายในเรื่องเป็นหุ่นยนต์วอลอีตัวสุดท้ายที่โดดเดี่ยวมาอย่างยาวนาน โดยมีเพื่อนเพียงคนเดียวคือแมลงสาบ จนกระทั่งวันหนึ่ง มนุษย์ได้ส่งอีฟหุ่นยนต์สาวรุ่นใหม่ เพื่อมาตามหาต้นไม้ในโลกร้างแห่งนี้ วอลอีและอีฟจึงได้สร้างปฏิสัมพันธ์กัน โดยวอลอีได้มอบต้นไม้ต้นหนึ่งให้กับอีฟ และด้วยเหตุการณ์นี้เองจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัยระหว่างหุ่นยนต์ทั้งสอง ในยานลี้ภัยแอ็กเซียม นับได้ว่าเป็นแอนิเมชันที่ประสบความสำเร็จอีกเรื่องหนึ่งของพิกซาร์และแอนิเมชันเรื่องนี้มันก็มีอะไรแอบแฝงมากกว่าความน่ารักและความสัมพันธ์ของหุ่นยนต์ทั้งสอง พอมาในแนวของโลกดิสโทเปีย ที่แสดงให้เห็นถึงโลกในอนาคตที่ล่มสลาย และเพื่อสะท้อนให้เห็นถึงสังคมในปัจจุบัน และการันตีด้วยรางวัลออสการ์สาขาภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยมในปีนั้น แต่ทุกๆคนก็สามารถดูเข้าใจได้ง่าย และรับชมได้ทั้งครอบครัว ไอโรบอท ที่คาดแผนจักรกลเขมือบโลก จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อหุ่นยนต์ที่ทุกคนใช้ร่วมมือกันก่อการร้าย นี่คืออีกหนึ่งหนังที่สนุกมากของวิลสมิธเมื่อโลกอนาคตข้างหน้า หุ่นยนต์ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน จนกระทั่งวันหนึ่ง นักสืบเดลได้พบว่าหุ่นยนต์ที่พบเห็นได้ตามทั่วไปนั้น เริ่มมีความผิดปกติ เขาจึงเริ่มตามสืบจนในที่สุด ก็ได้รู้ว่าหุ่นยนต์เหล่านั้นกำลังร่วมมือกันก่อการร้าย เดลพยายามเปิดเรื่องนี้แต่กลับไม่มีใครเชื่อเขาเลยทำให้การต่อสู้ระหว่างคนหนึ่งคนกับกองทัพหุ่นยนต์จึงเริ่มต้นขึ้น ถือได้ว่าเป็นหนังไซไฟหุ่นยนต์สุดคลาสสิกที่มีทั้งฉากแอคชั่น ความระทึกขวัญในการไล่ล่า และการสืบสวนที่ตัวเอกอย่างเดลต้องหาข้อพิสูจน์ให้ได้ เป็นหนังหุ่นยนต์ที่มีทั้งความบันเทิง ปรัชญา และให้ข้อคิดอีกด้วย
I see you remain suspicious of me, Detective.
You know what they say about old dogs?
Not really.
Gotcha.
Pacific Rim สงครามอสูรเหล็ก การต่อสู้ที่แสนตื่นเต้นของหุ่นยนต์ยักษ์และเหล่าอสูรกายไคจู เมื่อไคจู อสูรกายขนาดยักษ์ได้ปรากฏตัวขึ้นกลางทะเล และได้สังหารเหล่ามนุษย์มากมายเหล่าผู้อยู่รอดจึงได้ทำการประดิษฐ์จักรกลขนาดยักษ์ที่เรียกว่าเยเกอร์ และกลุ่มคนจำนวนหนึ่งจึงต้องร่วมมือกันพัฒนาเยเกอร์ เพื่อนำไปต่อสู้กับเหล่าอสูรกายยักษ์ เรียกได้ว่านี่คือความบันเทิงที่โคตรมัน เป็นหนึ่งหนังที่เราสามารถรู้สึกและจับต้องได้ ด้วยความสมจริงในการเคลื่อนไหวของหุ่นยนต์ ที่ท่วงท่าแต่ละอย่างนั้น ดูหนักอึ้งและสมจริง ทางด้านอสุรกายก็ดูน่าเกรงขามอยู่เช่นกัน และรับประกันเลยว่าหนังเรื่องนี้จะให้ความบันเทิงกับคุณตั้งแต่ต้นยันจบ
It is pretty cool.
Pacific Rim.
Outside the Wire สมรภูมินอกลวดหนาม การร่วมมือกันของนักบินโดรนกับทหารหนุ่มที่เหนือมนุษย์ เรื่องราวของฮาร์ปอดีตนักบินโดรนของกองทัพสหรัฐ ที่ไม่ได้ปฏิบัติตามหน้าที่จนทำให้เพื่อนทหารต้องเสียชีวิตในสนามรบ เหตุการณ์นี้เองทำให้ฮาร์ปจึงถูกสั่งย้ายให้มาทำงานร่วมกับผู้กองลีโอ ซึ่งลีโอนั้นไม่ใช่คน แต่เป็นแอนดรอยที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับมนุษย์ ซึ่งทั้งสองได้เข้าไปพัวพันกับภารกิจที่ยูเครนในการชิงรหัสขีปนาวุธจากผู้ก่อการร้าย จนฮาร์ปได้รู้ว่าแท้จริงแล้วนั้นลีโอมีแผนการที่น่ากลัวปกปิดไว้ เขาจึงต้องตัดสินใจทำบางอย่างเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้น ถึงแม้ว่าหนังจะมีฉากหลัง และเรื่องราวเกี่ยวกับสงครามที่ทำให้ดูเหมือนเป็นหนังแอคชั่นแบบบู๊ระห่ำแต่ความจริงแล้วนั้น ตัวหนังเน้นไปที่เรื่องราวของการตัดสินใจ ด้านศีลธรรมของตัวละครอย่างฮาร์ปและความดราม่าอาจไม่ได้มีฉากต่อสู้แบบหนังฟอร์มยักษ์ แต่ก็ยังคงมีฉากการต่อสู้ในโลกอนาคตที่สมจริงด้วยหุ่นยนต์จนต้องห้ามพลาด
He's stronger, faster, smarter.
What's wrong? You scared?
The Matrix เพาะพันธุ์มนุษย์เหนือโลก สงครามไซเบอร์สุดไฮเทคในตอนนั้น กับท่าหลบกระสุนในตำนาน ที่ใครต่อใครหลายคนทำตาม เรื่องราวของนีโอ ชายหนุ่มธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่ถูกผู้ชายลึกลับ ดึงตัวมาเข้าสู่สงครามจักรกล ในโลกอนาคตที่มนุษย์พ่ายแพ้ให้กับหุ่นยนต์ โดยนีโอถูกฝึกให้กลายเป็นอัศวินไซเบอร์ทั้งในเรื่องทักษะการต่อสู้ และเรื่องของวิทยาการทางเทคโนโลยี เป้าหมายในการฝึกฝนนีโอนั้น ก็เพื่อให้เขาได้ไปต่อสู้ภายในโลกของ The Matrix ที่สงครามนี้จะเป็นตัวชี้วัดการเป็นอยู่ของโลกอีกด้วย ถือว่าเป็นหนังที่ใครต่อหลายคนอยากพูดถึงอยู่ในตอนนี้ อีกทั้งเพราะความไฮเทคในตอนนั้นบวกกับพล็อตเรื่องสุดล้ำที่ใครๆได้ดูต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าสนุกมากพร้อมกับฉากแอคชั่นสไตล์ฮ่องกงที่โคตรมัน
Unfortunately, no one can be told what the Matrix is. You have to see it for yourself.
Terminator 2 Judgment Day ตำนานคนเหล็กที่ใครต่อใครหลายคนชื่นชอบ และแน่นอนว่าภาค 2 คือที่สุดของแฟรนไชส์ เรื่องราวของจอห์นคอนเนอร์ที่บังเอิญพบเจอตำรวจไล่ล่าที่จริงแล้วนั้น คือคนเหล็กที่ส่งมาจากอนาคตเพื่อฆ่าเขาก่อนที่จะมีคนเหล็กอย่างที่ 800 ที่คอยปกป้องจอห์นคอนเนอร์ตลอดทุกการเดินทาง เรียกได้ว่าภาค 2 นั้นคือที่สุดแล้วของแฟรนไชส์นี้ ทั้งฉากแอคชั่น การดำเนินเรื่อง รวมถึงนักแสดงในหนังเรื่องนี้ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำดีๆกับคนดู ไม่ใช่แค่ในส่วนของฉากแอคชั่นเท่านั้น แต่ยังมีเรื่องราวความสัมพันธ์ของมนุษย์และหุ่นยนต์ที่ต่างคนต่างเข้าใจซึ่งกันและกัน มาพร้อมกับฉากจบในตำนาน ที่ใครต่อใครหลายคนตอนนี้ยังจำได้ แนะนำเลยว่าไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่ง ชัปปี้จากกลเปลี่ยนโลก เรื่องราวการเติบโตของหุ่นยนต์ที่ถูกบ่มเพาะโดยมนุษย์หลายๆกลุ่ม เรื่องราวของเมืองที่ถูกปกครองโดยหุ่นยนต์ตำรวจที่เรียกกันว่าสเกลทำให้ทั้งเมืองต้องอยู่ภายใต้การปกครองของหุ่นยนต์ตำรวจเพื่อลดปัญหาอาชญากร อย่างไรก็ตามในบริษัทผู้สร้างอย่างเทอร์เทอร์วอลก็มีเรื่องราวขัดแย้งระหว่างวินเซนต์และดิออนที่มีความเห็นไม่ลงรอยกันในเรื่องการสร้างหุ่นยนต์ เนื่องจากวินเซนต์ต้องการสร้างหุ่นยนต์โจมตีระยะไกล จนดีออนได้สร้างหุ่นยนต์ที่ชื่อว่าแชปปี้ขึ้นมา ซึ่งเป็นหุ่นยนต์ตัวแรกที่มีความคิดและความรู้สึกเป็นของตัวเอง แต่เจ้าหุ่นยนต์ก็ได้ถูกลักพาตัวโดยอาชญากรกลุ่มหนึ่ง ตัวหนังเรื่องนี้จะเน้นไปที่เรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์มากกว่าฉากแอคชั่น ภายในบรรยากาศที่มืดมนมีความแปลกใหม่ จึงอาจจะไม่เหมาะสมสำหรับคนที่ต้องการความแอคชั่น แต่ก็ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่ง
I am consciousness. I am alive. I am Chappie.
I am Mother หุ่นเหล็ก โลกเรียกแม่ เรื่องราวความผูกพันระหว่างเด็กสาว และหุ่นเหล็กที่เหมือนกับแม่ เรื่องราวของดอเธอ เด็กสาวที่ถูกเลี้ยงโดยมาเธอ หุ่นยนต์ปริศนาที่ตัวของดอเธอให้ความสำคัญเหมือนกับเป็นแม่คนหนึ่ง มาเธอและดอเธออาศัยอยู่ที่ศูนย์หลบภัยใต้ดิน โดยที่ดอเธอเองก็ไม่รู้เหตุผลว่าทำไมตัวเองต้องมาอยู่ที่นี่ แต่เธอก็มีความสุขดีจนกระทั่งวันหนึ่งได้มีการปรากฏตัวของหญิงสาวแปลกหน้าที่เข้ามาขอความช่วยเหลือ และนั่นเองคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ดอเธอมองมาเธอเปลี่ยนไปตลอดกาล หนังหุ่นยนต์เรื่องนี้มีแนวทางการเล่าเรื่องที่ต่างจากเรื่องที่แนะนำที่ผ่านมา เป็นหนังหุ่นยนต์ที่เน้นระทึกขวัญและดราม่าและคอยพาให้คนดูรู้สึกแบบเดียวกันกับตัวละครในเรื่อง ที่ไม่รู้ว่าเรื่องไหนคือเรื่องจริง และเรื่องไหนคือเรื่องโกหก ถ้าใครสนใจแนวไซไฟบทระทึกขวัญแบบนี้ก็บอกเลยว่าไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งครับ
Everything I do is to protect you.
เป็นยังไงกันบ้างกับหนังหุ่นยนต์ที่เราแนะนำไป มีเรื่องไหนที่ชื่นชอบนอกจากลิสต์นี้บ้าง ก็แนะนำกันมาได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องสยามรัฐ เพื่อจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องนี้ต้องดู ครั้งต่อไปจะมาแนะนำเรื่องอะไร ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับ